พี่ๆน้องๆท่านไหนที่ได้รับสินค้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะมาเปิดให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน เปิดเราเปิดออกมาใช่ไหมครับ เราก็จะเจอ copper เจอเก แล้วก็เจอมือหมุน ก็จะเจอปืนลมนะครับ เพราะเราใส่ตัว copper ไปให้ให้แล้ว ลูกค้าก็เอาเกมาสวมใส่ได้เลยครับ ใส่เข้ากับตัวถังที่ลูกค้าซื้อไปนะครับ จะเป็นถังลมดำหรือว่าถังพยาบาลก็ได้เหมือนกัน ลูกค้าก็หมุน หมุนข้อต่อเข้าไปให้แน่นนะครับ แล้วก็ใช้ประแจขันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่นะครับ เราก็ใช้ประแจขันไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้แน่น อย่าใช้แค่มือหมุนนะครับ เพราะมันจะไม่แน่น เราใช้ประแจหมุนขันเข้าไปให้แน่นอีกทีหนึ่ง แล้วพี่ๆก็ใช้ตัวตัวเปิดปิดวาล์วขันเข้าไปนะครับ ค่อยๆขันนะครับ อย่าขันเข้าไปแรง ขันเข้าไปก่อนเบาๆ พอตึงลูกค้าก็พอ อย่าขันเข้าไปลึกนะครับ แล้วเราก็มาแกะตัวปืน ปืนลม หน้าตาปืนลมเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เอาตัว copper ดึงลงแล้วก็สวมเข้าไปได้เลย แล้วก็ดันขึ้น ก็จะแน่นแล้วครับ วิธีเปิดหัววาล์วนะครับ ลูกค้าเปิดแรงดันลม เปิดที่หัววาล์วลมก่อนนะครับ เกก็จะขึ้นแรงดันตามที่ก๊าซในถังมีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ในถังมีก๊าซนะครับ และเราก็ไปจับปืนลม หยิบปืนลมมานะครับ และค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนนะครับ อย่าหมุนแรง ลูกค้าก็จะเห็นเกตัวนี้ขึ้นนะครับ เกด้านนี้ก็จะขึ้นแล้ว แรงดันปรับตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย แค่นี้แรงดันลมก็จะออกแล้วครับ เรียบร้อยครับ ถ้ามีถ้าติดปัญหาตรงไหน คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยครับ ทางร้านยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อ ลูกค้าครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ลูกค้าที่อยากจะเปลี่ยนหัวนะครับ เราจะมีทั้งหัวตัวกลาง ทั้งหัวตัวยาว ลูกค้า ลูกค้าใช้ประแจเบอร์สิบสี่หมุนได้เลยครับ หรือว่าใช้อะไรก็ได้ที่มันหมุนออก ถ้าเราจะเปลี่ยนหัวนะครับ ถ้าเราจะใส่เป็นหัวตัวกลาง เราก็สามารถหมุนเข้าไปได้เลย เพราะในนี้มันมีลูกยางให้อยู่แล้วครับ ใช้มือหมุนมันก็ได้ หรือว่าจะใช้ประแจหมุนอีกทีก็ได้ แค่นี้แรงดันลมก็ออกแล้วครับ เราก็สามารถใช้งานได้ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ